ปลาเยอะมากพี่ภูหนูก็อยู่นิ่งๆสิลูก ดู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 ปลามาหาพี่ภูแล้วลูก อุ้ย พี่ภูครับ
หนาว หนาว
หนาวยังหนาวอยู่เลย
ขนลุก สวัสดีครับ ตอนนี้ภูอยู่ที่น้ำตกก้อหลวงครับ
ครับผมเรามาเที่ยวน้ำตกกัน
แต่
อยากเห็นว่ามันจะเป็นสีเขียวมรกต
เป็นสีเขียวมรกตไหม แล้วมันเขาบอกว่าจะมีปลามาต่อเท้าเราด้วย
ใช่คุณอยากเล่นน้ำด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็บ่นหนาวจึงจะเล่นน้ำ
ใช่ครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้ามาน้ำตกเราก็ต้องมีใบอันนี้ครับ มีใบนี้ตั้ง
ไม่ผ่านด่าน
ใช่ตอนที่เราตั้งแต่ด่านแรกเลย
ผ่านใบตรวจ
แล้วเราต้องเก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานก่อนจะเข้า
อุ๊ย ก่อนจะเข้ามาที่น้ำตก
ตก
ก้อหลวงก็จะเจอด่านเจ้าหน้าที่อุทยานเขาตรวจ
หลวง จำที่ นะ กดตรวจก่อน
<laughs>
เดี๋ยวเราเข้าไปกัน
ภูมีกวางไหมเนี่ย มีต้นไผ่อ่ะ ต้นไผ่เธอ
มี
มีอะไร
คนตด
แอบตดตลอดเลย ไปเถอะ
อุ้ยได้กลิ่นมันตดเพราะคนเป็นมาก
เจอ
ตัวอะไรอ่ะ
ดูเจ้าหน้าที่เจอตัวอะไรลูก
เออไม่ใช่
ไปเถอะ
ตัวอะไรไม่รู้
ไปแล้วพี่เขา เจ้าหน้าที่เขา ทำความสะอาด ระวังสะดุดล้มนะลูก
มาเป็นทางฉัน
ครับ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว
แม่เห็นผู้เห็นน้ำตกแล้ว
น้ำตกก้อหลวงอีก100 เมตร อีกนิดเดียว ได้ยินเสียงน้ำตก ชัดขึ้นมาแล้วเนอะ ไปแล้ว ผีเสื้อถึงแล้ว ถึงแล้วค่ะ นี่ไง
ไฟอย่างในมือไฟสวย
ไปแล้ว ว้าว
แล้วลงไปแช่น้ำเท้ายังไง
เดี๋ยวสิหนูก็เดินไปก่อนสิ
แล้วพอเห็นเขาลงไปได้ยังไงอ่ะเมื่อกี้
ลงไปมันก็ต้องมีทางลงลูกจ๋า
มีบันได
ต้องรอแม่ก่อนนะ ว้าว
น้ำเป็นสีเขียวนิดหนึ่ง
นู่นอยู่ข้างล่างนู่นป่ะ นี่ไง ครูอ่านสิ
น้ำตกก้อหลวง
น้ำตกก้อหลวงนะครับ
สวมใส่เสื้อชูชีพก่อนลงเขาไม่มี
ต้องใส่ชูชีพทุกครั้งก่อนลงเล่นน้ำขวัญจ๋าเดี๋ยวรอแม่ก่อน
น้ำเป็นสีเขียว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
น้ำเป็นสีเขียว
ว้าว
แล้วถ้าเราช่วยฟังอ่ะ
เดี๋ยวครับลูก นี่ไง หนูเห็นปลาไหม
ไหนอ่ะนั่นไง
ครูหันไปให้พ่อถ่ายรูปลูก ขวัญจ๋าให้พ่อถ่ายรูป ขวัญขึ้นมาหน่อยสิขยับขึ้นมาสิ ว้าวว้าวว้าว เด็กๆระวังระวังระวังค่ะ
น้องมาตอนเด็ก เขาขอเป็นเท้า
ค่ะ
อยากขอ
เดี๋ยวลูกจ๋า นั่นไง ปลาอยู่ตรงนั้น
อยากขอ
เดี๋ยวลูกจ๋าลูกจ๋ารอคุณพ่อก่อนพูดดูสิลูก
สวย สวมเสื้อ
อยาก
ชูชีพแต่เราไม่มี
สวยไหมสวยไหมลูก
แกะเถาะ
สวยไหมครับ
สวยค่ะ พูดดูว่าสวม
ลง ไปข้างล่างได้ใส่รองเท้าก่อน
ของคนแกะเถาะ
เดี๋ยวลงไปถอดตรงนู้นลูก มา
ตื่นเต้นอ่ะ
เดี๋ยวจับมือแม่ อ้าวระวังระวังด้วยนะคะตอนลงบันได
ตื่นเต้นมากเลย
พี่ภูระวังด้วยนะคะ
ตื่นเต้นอ่ะ
ระวังนะลูก ขวัญจ๋าระวัง
แล้วน้ำตกนี้เขาทำยังไงมาถึงได้กลายเป็นน้ำตก
ธรรมชาติลูก
ธรรมชาติสร้างขึ้น
ครับครูก็ถามแม่แปลกๆนะ ขวัญจ๋าถอดตรงนี้เลย
อะไร ถอดตรงนี้เลยแล้วเขาก็มาทำให้มาเป็นอุทยานใช่ไหม
ใช่ เป็นอยู่ในเขตอุทยานอยู่แล้วครับ อ่ะมาจับมือกัน
จะโดน เดี๋ยวจะล้มตอนนี้
เดี๋ยวจะตกลูกจ๋า
เดี๋ยวจะ ตก
พี่พูดมาแล้ว
โอ้ยเท้าเย็นมาก
เย็นเท้าอันนี้สิ
ปลาเล็กๆมาต่อเท้า
ปลาเต็มเลย พี่พูดมาแล้ว พี่ภูดูปลาเต็มเลย
มันเป็นปลาอะไรอ่ะ มันคล้ายๆปลากระบอกอ่ะ
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนอะไรอยู่ในนี้ ของพี่เขาอยู่นู่น
ไม่ใช่ลูก
ก่อนว่ามาจากโอมก่อนว่าบอกโอ
ตรงนั้นคือเขตเขาห้ามเข้าไป
อ๋อ
นั่นไงเห็นไหมมีน้ำตก
ได้นั้นเลย
ว้าวพี่ภู
ที่
ดูข้างบนสิ
อู้ โอ้ย
เป็นสีอะไรนะสีเขียวมรกตเดี๋ยวรอเปลี่ยนกันลูกเปลี่ยนกัน เดี๋ยวรอให้น้องเขาลงให้พี่เข้ามาก่อน
อ้าวไปก่อนแล้ว
ลบไปก่อนใส่รองเท้าครับ
เลิก
ไปทีนี้ขึ้นไป พาขวัญ ไปทีละคนลูกจ๋า
เบาๆนะพ่อ พ่อขอเล็กก่อน
ให้พาขวัญไปก่อน
ตื่นเต้นมากอะเว้ย
<laughs> พี่ภูอยาก
แล้วคุณก็กลัวน้ำตกเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ไปไหน
จะนั่งตรงไหนได้
โอ้ยแล้วคุณก็เอาขาขึ้น
ขวัญ ตกใจ
ที่นี่น้ำร้อนนะ
เอา ปลาไปแล้วอ่ะ
ที่นี่
คุณนั่งตรงนั้นได้ไหม
ไม่เอาผมไม่เอา
หรือกลัวเหรอเดี๋ยวขวัญจ๋าให้แม่ลงก่อนนะคะ
ค่ะ
อ่ะ
ทุกคน
หนู จับไว้
กูกลัวมีปูแบบจับปู
ไม่มีปู
โอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้น
ขวัญเหยียบตรงนี้
โอ้สวยไง
อุ้ย เหยียบ เก่งจังเลย ตรงนี้ไม่เดี๋ยวลูกจ๋าลูกจ๋า
เฮ้ยอะไรกันเลย
น้ำลึก น้ำลึกลูก เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจ้ะอ่ะ
สายต่อเจ้า
พี่ครูจะนั่งตรงไหน
ผ่านระวัง
ไม่รู้จ๋าไม่จับน้องอยู่ครูนั่งตรงนี้ขาข้างในลงไปเลยเหมือนน้องเขาเหมือนน้องเขาเลย เดี๋ยวปามาหาพี่ครูละทีละคนทีละคน อุ้ยเดี๋ยวพี่ครูอยู่นิ่งๆนะ
ไม่อยากเล่นไม่กัน จะจักรจีคุณแม่ระวังนะ คุณขยับมานี่ขวัญ
เดี๋ยวต้องมาฝั่งนี้
ปลาจับปลา
อยู่ตรงนี้ก่อนอยู่ตรงนี้ก่อน หนูยังนั่งไม่ทับ พี่ครูขยับไปหน่อยสิ
มันมาแล้วมันก็ถึง
เดี๋ยว อยู่นี่ ไม่ห้ามดีดนะห้ามตีเท้านะ
มันดูดที่เท้าเรา
มายังมายังปลายัง ได้ตีเหรอ จักรจีเหรอคะ
ปลาไปได้ไหม
ปลาเยอะมากพี่ภูหนูก็อยู่นิ่งๆสิลูก
เย้ ขอบคุณ
ดูปลามาหาพี่ภูแล้วลูก
เย้
จักรจีไหม
แม่ขอก้นหน่อย ขอก้นหน่อย พ่อขวัญไม่เอาพ่อขวัญ
หนูไม่ยืนแขนหนูสั้น
ไม่เอากูกลัว
เดี๋ยวไม่จับน้องเองนั่นเห็นไหมก็ไปหาคุณพ่อแล้วเห็นไหม หนูก็อยู่นิ่งๆต้องอยู่นิ่งๆให้เขา
ไม่ก่อน
เต็มเลย
ปลามาหาแล้ว ตัวใหญ่จะมาหา
น้องอย่าจุ่มมัน ภูมันเต็มท่าพอเลย
เฮ้ยอะไรโอ้
เท้าพ่อ
ยจะตก
น้องเอามานี่ลูก น้อง
จะหัวมันเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคอนอยู่นิ่งๆคอนอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆนะคะ คุณพ่อคุณพ่อ
โอ้ร้อนไหล กลัว ไม่เอาพ่ออยากจุ่มน้ำตรงนี้ก็แล้วกันพ่อภูไม่เอาอุ้ยจับดีๆ
จะกลัวอะไร
ก็ภูกลัวกล้องตกกลัวกล้องตก
อ๋อ กูจะขยับอ่ะ
แต่ภูไม่ได้บอกว่าปลาตะเพียนปลาตะบอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แต่มันไม่ใช่มันเป็นปลาที่ผู้กระโดดได้ ปลาบ้านแล้ว ใช่ไหม
พอแล้วมั้ง
จะช่วยไม่ให้ช่วย จะขึ้นเอง ถ่ายรูปเยอะมาก
สวยมาก เป็นไงคะน้ำตกก้อหลวงสวยไหมคะแล้วเพื่อนๆใครๆที่ไม่มีที่เที่ยวก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะคะ น้ำตกก้อนนี้มันน้ำตกก้อนนี้สนุกมากเหมือนกันนะคะเพราะว่ามีปลาต่อดาวเต็มเลย
เจ๊กะจีไหมลูก
จักรจี
ครูก็โดนตอดโดนตอดไหม
จักรจี
เจ๊กะจีเท้า
และน้ำตกก็สวยมากเลยครับเป็นน้ำสีเขียวมรกตเลย
เป็นสีเขียวนะครับ
ผู้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
หิวข้าว อยากกินข้าว ตกสวย เอ๋